วันนี้เป็นเมนู มื้อนี้สิเฮ็ดก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บน้ำข้นอันนี้คือหมูหั่นเป็นชิ้นแล้วค่ะ อันนี้คือฟองเต้าหู้ แซ่บๆอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก๋วยจั๊บน้ำข้น อันนี้คือเส้นก๋วยจั๊บค่ะเส้นก๋วยจั๊บนี่ ก๋วยจั๊บแบบก๋วยจั๊บจีนค่ะสิเอามาต้ม อันดับแรกคือตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีเนาะค่ะ ตำเพื่อสิเอาไปผัดผัดใส่หมู ผัดใส่หมูจังสิต้มเนาะค่ะ ค่ะโขลกแล้วก็สิได้ประมาณนี้ค่ะกระเทียมพริกไทย เพื่อสิเอาไปผัดเนาะค่ะ ผัดทำก๋วยจั๊บ บ้านนี้บ่กินมันเลยค่ะผัดหยังก็ใส่น้ำมันนิดเดียวเลยค่ะบ่ใส่น้ำมันเป็นหลัก ทุกอย่าง ใส่น้ำมันนิดเดียว แล้วก็ผัดด้วยน้ำ ก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะ ทำเองค่ะ ก็ไข่พะโล้เฮานี่ล่ะค่ะเพียงแต่เฮามาเฮ็ดไอ้พวกน้ำ น้ำปรุงแบบว่าบ่เอาข้นคือไข่พะโล้เนาะออกน้ำใสๆหน่อยนึงก็เป็นก๋วยจั๊บ ต้มเส้นใส่ใส่เครื่องปรุง ใส่หมูสันคอ บ่ใส่ขาหมูหรือว่าบ่ใส่ไอ้ หมูสามชั้นมันมันเนาะค่ะเพราะว่าบ่กินมัน ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะเมื่อกี้ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลน้ำปลาเสร็จก็ใส่ไข่ลงไป ไข่ต้ม ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำข้น ค่ะ ผัด ผัดในกระทะแล้วก็สิเอามาใส่หม้อเนาะค่ะ เอามาเคี่ยว เคี่ยวให้น้ำมันข้นๆให้น้ำมันนัวเนาะค่ะ เอามาใส่หม้อก็สิตุ๋นไว้จั่งซี้แหละค่ะ ต้มไว้จั่งซี้แล้วก็สิเดี๋ยวก็สิลวกเส้นเนาะค่ะ เส้นก๋วยจั๊บ หอมหอมเลยค่ะ เพราะว่ากระเทียมพริกไทยรากผักชีเราตำเองผัดเองเนาะค่ะ ต้มแล้วก็สิได้ประมาณนี้แหละค่ะ เส้นใสๆแซ่บๆจั่งซี้แหละค่ะ แซ่บค่ะ มันเหนียวเหนียว เวลาต้มบ่ต้องไปเฮ็ดบ่ต้องไปคนเลยค่ะ มันสิพันของมันเอง แซ่บดี กินกับก๋วยจั๊บเดือดพานเคี่ยวให้ได้หอมกลุ่มอยู่ครัวนี่แหละค่ะ แซ่บๆ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ กินก๋วยจั๊บน้ำใส เอ้ยน้ำข้น พูดผิดพูดถูก เครื่องปรุงครบรสเด้อค่ะ แซ่บแซ่บปรุงเสร็จแล้วเรียบร้อย ก๋วยจั๊บน้ำข้นทำเอง ต้มเอง โขลกเอง ซอยเอง ปรุงเองค่ะ ครบสูตร อาหารประจำบ้าน หิวเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้น ถ้าต้องการเฮ็ดกินก็จัดได้เด้อค่ะ ผู้ใดมักกินก๋วยจั๊บน้ำข้น อันนี้น้ำข้นมันก็สิออกสีแบบนี้แล้วเนาะค่ะ ไข่เฮาก็ต้มเฮามาผัดตำพริกกะทิเอ้พริกไทยกระเทียม รากผักชีให้มันหอมเนาะค่ะ ใส่เครื่องเข้าไปผัดเข้าไปมันก็สิออกมาประมาณนี้เส้นเฮาต้มเองเส้นก๋วยจั๊บจีนบ่แม่นก๋วยจั๊บญวน ก๋วยจั๊บญวนได้เวลาเฮาเฮ็ดแล้วมันสิเละเนาะก๋วยจั๊บจีนนี่มันสิแซ่บกว่ากัน ก็แซ่บๆนำกันค่ะจบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะวิวมานิดๆหน่อยๆให้เบิ่งให้ติดตามนะคะขอบพระคุณหลายๆเขามาติดตามเฮาเคยลงหลายคลิปแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเฮาสิลงตั้งแต่เวลาเฮา ผัดแล้วเนาะค่ะเฮ็ดแล้วต้มแล้วเนาะค่ะกินเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้เฮาวิวตั้งแต่เฮาตำ กระเทียมพริกไทย รากผักชีแล้วก็เอามาผัดวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ ทำกินในชีวิตประจำวันเฮานี่ล่ะค่ะบ่แม่นเฮ็ดสูตรขึ้นมาเพื่อสิให้ผู้ใดเพิ่นมาเรียนรู้เนาะค่ะ เป็นการทำกินในชีวิตประจำวันในครอบครัวเฮาเนาะค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะขอบพระคุณหลายๆเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คนทุ่งกุลาพลัดถิ่นให้อยู่นำกันไปอีกดนๆเนาะค่ะสวัสดีค่ะ